สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับ คนโคกรถไถทองคำวันนี้ มาเกี่ยวข้าวลุงเลิศนะครับ มาร่วมแสดงความยินดีกับลุงเลิศนะครับ ลุงเลิศ เอฟ ซี เขาเยอะ เออน้องนัทสั่งรวยนะครับ โอ้ข้าวอย่างสวยเลยอ่ะ
พี่พี่ไปไม่ได้แต่บรรทุกยังไงก็ติดกระโปรง
เจ็ดเก้า
ถ้ารถเปล่ามาได้แต่ถ้ารถหนักก็ติดกระโปรงไม่ได้ไม่ได้
แล้วขามามันยังมาพุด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 
แล้วทางนี้ไปไม่ได้ไงออกไม่ได้ไงเราก็ต้องใจเนี่ย
จะออกได้ไหม
ครับ ตามสบายเลยกี่วันลุงเนี่ย
อ่ะ
อายุอ่ะ
ร้อยยี่สิบ
ออกมากระเป๋าแล้วไปไหน
ห้าวัน
ร้อยยี่สิบห้าวัน นานมาก
เอา
มาลงบ้านเราแล้วก็ไป
ไป
<laughs>
วัดไปห้วยเลยเหรอ
เดี๋ยวนี้ราคาเป็นยังไงลุงรู้ไหม
เอ้ยยังไงเนี่ย
รู้ไหมราคา
มันก็อยู่ที่ข้าวเรา
ถาม ถามโชเฟอร์ถามโชเฟอร์
ถ้าข้าวเราสวยๆก็หกพันหก หกพันเจ็ด
อ๋อสวยหกพันหกพันเจ็ด
มันมันก็ดูที่สภาพข้าวแล้วถ้าข้าวเขียวหน่อยก็หลั่นราคาลงมา
อ่า
ถ้าข้าวสวยก็ก็ราคาดีหน่อยถ้าข้าวเขียวก็ราคาต่ำหน่อย
ครับ อืม
มันก็อยู่ที่สภาพข้าวเรา
ประมาณโดยรวมหกพันหก
ใช่หกพันหกถึงหกพันเจ็ดก็มีถ้าสวยๆนะ
อืม ครับ ครับ
วันนี้วันนั้นจะโดนต่อยวันนี้ลุงจะต่อยมึงมั่ง
สวยเขาปลูกเลย
ฮะ
นะสีวันเนี้ย
เขาปลูกเลย
ทำไมอ่ะ
นี่จะได้หกพัน
เออ
หลอกไปโดนอะไร
<laughs> ทำไมลุง
วันนั้นพวกเจ้าบ่ายเลยเอาของเจ้า
กาแฟก็มีนะเอา
กี่กี่ไร่ลุงเนี่ย
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด ไม่หลุดเกียนแน่นอน
ไม่ไม่น่า
ไม่หลุดแน่นอน
มันมีมันมีข้าวไม่ดีอยู่มาสักสามไร่
ใช่
เจ็ดเก้ามัน
อ๋อนี่
เจ็ดเก้า
ไม่มีพลาดครับ
ดูดิ
เจ็ดเก้านี่เกี่ยวที่เกี่ยวเกี่ยวมานี่
ดูรวงนะครับ
น้อยคนที่จะได้ไร่ละเกียน
เอาประสิทธิ์อ๋อ
เพราะว่ามันระแงะมันห่าง
ทำไมนอกนอกนั้นเกียนกว่ารั่วไม่ถึง
ไม่ไม่น่าถึง
รั่วไม่ถึงเกียนเหรอ
โทษขอโทษ
เพราะว่าข้าวเจ็ดเก้าระแงะมันห่าง
ขอไม้หน่อย ประสิทธิ์
อ๋อ
ขอไม้หน่อย
นี่เลยหกหนึ่งมันยังได้เลย
หกหนึ่งอะได้พี่แต่
เออหกหนึ่งหกหนึ่งเขายังได้ละละเกียนนะ
โอ้ผมไปดูมาตำบลตีนี่ที่ว่าแจ๋วแจ๋วเนี่ย
ยังไม่ได้
อือก็
อ๋อ
ใครผ่านไปผ่านมาก็กะว่าไร่เกียนกว่าเกียนกว่าพอเกี่ยวออกมาที่สิบสามไร่ได้สิบเอ็ดเกียนกว่าเอง
เหรอ
เจ็ดเก้าเนี่ย
อ๋อ
ในถ้าผมบอกได้เลยถ้าพี่มนตรีทำไม่ได้นะผมไม่ได้ว่าชมเขาหรอก
อืม
คนอื่นก็ไม่น่าจะได้เพราะว่าพี่มนตรีนี่โอ้โห
อืม
เขา เดี๋ยวฉีดเดี๋ยวหว่านปุ๋ยเดี๋ยวบำรุงข้าวเขานี่นะเขาไปฉีดยาเนี่ยเหยียบไม่ถึงพื้นเลยข้าวเขาอะ
เข้ามาเข้ามาเดี๋ยวหลบ
ไปไปดูข่าวหน่อยนะครับ รถอะไรอ่ะ สภาพนี้มีคนบอกว่าไม่ได้ไร่ละเกียน เจ็ดเก้านะครับโอ้ถ้าเป็นสี่เก้านี้ โอ้ สงสัยจะไม่ได้จริงๆนะมันเหมือนกับว่ามันห่างนะครับ บอกว่าน้อยคนที่จะได้ไร่ละเกียนนะครับ เจ็ดเก้าแต่ว่าหุงกินได้นะครับ ข้าวจะอ่อนนะครับ หุงกินได้ ยี่สิบเจ็ดไร่ ยี่สิบห้าเกียนไม่ขาด เป็นไงพี่โป้ยได้เปล่าไร่ละเกียน ได้อยู่ใช่ไหม ลงยาวดีจังอะ ได้หรือไม่ได้กันแน่นะครับ แต่ผมมองดูน่าจะได้นะครับ ของลุงเลิศอยู่สูงกว่าเขานะครับคนที่ทำมา ทำมาด้วยกันทำมาพร้อมๆกันนะครับก็ ท่วมหมดนะครับต้องเกี่ยว อ่าเกี่ยวก่อนกำหนดนะครับเขียวๆแบบนี้ ก็ได้แค่ตันละ สามพันก็มีนะสี่พันนะครับห้าพัน สวยหน่อยหกพันนะครับ ลุงเลิศนี่อาจจะได้หกพันกว่า เป็นไรอีกแล้วนน เมื่อไรจะไปอีสานสำหรับน้องนัท จะไปลงที่บุรีรัมย์นะครับ เอ้ยใช่ไหม ไม่น่าจะใช่นะเมื่อกี้บอกว่าไปบุรีรัมย์แล้วไปเจองาน งานยากนะพอแต่จะจมนะครับจะไปแถว กาฬสินธุ์นะครับน่าจะใช่นะครับ ไทยเซ็ง ตัวเดินสิบสองนะครับ มีหนู
ไอ้นี่จัดการ
ครับครับ
มีหนูไหมเนี่ยเฮ้ยลุง
มีมึงพอนุ่นเมื่อวานมั้ง
เหรอ
ไม่พอเออไม่ได้ไม่พอมันกัดไม่พอไม่
บางพรสัตว์เขาไม่ตีบางพร
โอเคโอเค โอ้ย
<laughs> เขาตีแต่หนู
เออไปโทษเออ
ครับ อันนี้ข้าวปลูกก็ลุง
เขาปลูก
อ๋อ
เขาปลูกกับข้าวกินแม่ยายแกแน่
เหรอแกเอาไว้เยอะเหรอ
นู่นเหรอสามเล่มอ่ะร้อยห้าสิบถังมั้ง
เอาไว้เยอะจังนะผมจะไปเอาที่บุรีรัมย์มาอีกนะ
เอาไว้กินนะเอานั่นทั้งหากมั้ง
ฮะ
เดี๋ยวก็เอามารวมกันละมั้ง
เพราะว่าข้าว
เขาเอาเขาคุยกันไว้แล้วอ่ะ
เหรอ
เออ
กลัวแกจะสั่งเยอะไปเพราะว่าข้าวปุยบุ
ไม่คุยอ่ะ
ครับ จะถามพ่อก่อน
เออ
สั่งเยอะไงจอด
เท่าไหร่แท้
เอา เนี่ยบอกเอาเกียนเดียว
อ๋อเปลี่ยน
เออ
เออเอาแค่นั้นพอเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปบุรีรัมย์นะผมเอามาอีก
เปลี่ยนแค่น่ะ
ครับผมว่าจะไปเอาทางนนตะเกียนเพราะข้าวทางนู้นมันอ่อน
โอ
เออ
ครั้บ
นี่ก็อ๋อเนี่ยถ้าลงแซ่น้ำ
<laughs>
ต้มนานๆเละๆมันก็ยิ่งเละไปเลยละ
แหลมเลยแหลมเลย
กิน กินโอ้โหกินข้าวนี่แข็งโป๊กเลยอ่ะไม่มีความหอมไม่มีอะไรเลย
รู้ถ้ามองว่าพิจิตรมันแข็ง
<laughs> บุรีรัมย์
ไป ก็
เอา
เอาไปอุ้มนึงเนี่ย
เออนี่แหละเอาไปแล้วก็แบ่งกันกะลงให้อยู่ไว้ให้
อืม
มันจะไอ้ไอ้ลง ขาดเกียร์นะคงจะไม่ขาดแต่เกินนะคงจะเกินมั่งเนี่ย
อืมเอาให้มันขาดก็ได้ป่ะ
ไม่เป็นไรอย่าอย่าให้คนที่
อืม
จ่ายก็จะจ่ายถูกที่ตันนึงเนี่ย
ครับอืมอืมนั่นแหละอย่า
ไม่จ่ายแหม เก้าสิบแปดถังอย่างเงี้ยแหม
<laughs> เออ
ยังไงอยู่เนาะ
เออครับก็ประมาณนั้นแหละครับอืม
อะไรเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าจุด
ฮะ
นี่เราเหลือแต่ต้นตีนนี่แหละ
เดี๋ยวจะ ไปเอาน้องแตนนะครับมาใส่ข้าว ซื้อไว้กินนะครับแต่ว่าตามจริง ผมไม่ค่อยอยากจะเอาไว้เท่าไหร่ตอนนี้ข้าวมันหมด ผมอยากกินข้าวแถวบุรีรัมย์นะครับอีสาน เพราะว่าแถวนี้ เขาฉีดยาค่อนข้างเยอะนะครับ มีมีเร่งเต่งด้วยนะที่ข้าวอีสานจะไม่มีเร่งเต่งนะครับ ตามจริงมันก็กินได้นั่นแหละ แต่ว่ามันแข็งนะครับ มันแข็งมากตอนนี้ผมกินพัน อ่าสี่หนึ่งเอ้ยสี่เก้านะครับ สี่เก้าโอ้โหอยากจะบอก แข็งมาก กินนี่ต้องหุงกินตอนร้อนๆนะครับ ครับตอนอ่า ตอนที่เย็นไปแล้วอย่างหุงเช้ากินเย็นเนี่ยหมดสิทธิ์นะครับ เคี้ยวนี่ไม่มีความหอมไม่มีความนุ่มนวลเลยนะครับ จะไม่เหมือนกับที่บุรีรัมย์ต่อให้เป็นข้าวนาปีเนาะถึงไม่ใช่ข้าวหอมมะลิแต่ว่าก็กินอร่อยนะครับแล้วก็ จะปลอดสารนะครับไม่มีสารเร่งเต่ง แล้วก็ปุ๋ยยาฆ่าแมลงฆ่าแมลงจะไม่มีนะครับเขตในทางภาคอีสานนะเพราะว่าทำนาแค่ครั้งเดียวนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ต้องเอาไปชั่งก่อนไง หรือว่าเอามาเข็นก่อนแล้วก็ไปชั่ง
ก่อนค่อยไปชั่ง
เออแล้วก็แล้วก็ไปชั่งอีกทีนึง
เออ
อ่า
เอาข้าวลงแล้วก็
อ่า โอเคเดี๋ยวตามนั้นนะครับ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จะจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามผลงานให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ข้อมันเพราะข้าวมันช่วยไง
เต็ม ให้มันเต็ม